โอ้สวัสดีครับรถบังคับวิทยุมีควันออกด้วย เด็กๆโอ้ บังคับขับเคลื่อนโดยเฮียจื้อครับ
นี่รีโมทครับ อันนี้ฟังก์ชันการใช้งาน อันนี้เลื่อนขึ้นนี่
อ่า
อันนี้กดปุ่ม smoking ควันขึ้น
โอเคต่อไป ฝุ่นควันควันเป็นไอน้ำธรรมดาครับใช้น้ำเปล่าหยอดธรรมดาไม่มีไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้นครับ
ไอ้น้ำธรรมดา
อ่าแล้วการบังคับซ้ายขวา
ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอเคผมจะเล่นให้ดู เฮ้ยชนแล้วน้อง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 แล้ว น้องแล้วน้องแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้ดิบดิบมันดิบมันดิบ มันดิบมันดิบ น้องดีใจน้องดีใจน้องชอบ มันดิบมันดิบมันดิบ ว้าว
เราจะไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ดิบมันดิบมันดิบ ดิบ มันดิบมันดิบมันดิบโอ้
แต่ว่า smoking ดับบ่อยๆ
โอเควันนี้ก็ปิดคลิปไปแวะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเด็กๆจะไปโรงเรียนไม่ทันแอบมาเล่นก่อนไปโรงเรียน <laughs> ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมงแล้วโอเคโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องจุ้ยๆด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับเย้ๆ